วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อน Love love ลูเซิร์นสวัสดีค่ะ Guten Abend จากลูเซิร์น เจ้าของไลฟ์อยู่ซูริกนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ Love love สวัสดีทุกๆคนนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้ค่ะ Guten Abend ค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา พี่เนตรใส่ไอ้นี่ให้ใช่ไหมคะ ใส่เสื้อให้ได้ไหม จะได้ไอ้นั่น จะได้คุยกันนานๆได้ ขออนุญาตนะคะ Love love อาคเน ขออนุญาตใส่เสื้อให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ วันนี้ฝนตกไหมคะที่ลูเซิร์นฝนตกไหม ไลฟ์สะสมหลักกิโลค่ะ กิโลไม่พอ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ไลฟ์นอกระเบียงบ้านแล้วทีนี้ก็ ไปทำกับข้าวด้วย แล้วออกมาทักทายเพื่อนต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาทักทายและให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก ชมบรรยากาศช่วงเย็นๆไปก่อนนะคะ <chuckles> ทำกับข้าวไปด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ซูริกนะคะ ช่วงเย็นๆ สองจะสองทุ่มแล้วค่ะ อากาศเย็นเริ่มเย็นแล้ว รถไฟก็มาค่ะ